บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์สิบสองคนเข้ามาพบประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด อัครสาวกสิบสองคนมีนามดังนี้ คนแรกคือซีโมน ผู้มีสมญาว่าเปโตรกับอันดรู น้องชายของเขา ยากอบบุตรของเสเบดีกับยอห์นน้องชาย ฟิลิปและบาโทโลมิวโทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรอัลเฟอัสและธันเดอัส ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตต่อมายูดาสผู้นี้ทรยศต่อพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวกสิบสองคนนี้ออกไป ทรงสั่งเขาว่าอย่าเดินตามทางของคนต่างชาติอย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่าอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว